จุดใช้ยังไงและเรียกอะไรกันแน่นะคะ เราไปเรียนกันดีกว่า สวัสดีทุกคนนะคะ coachrapat นะคะ คนไทยเก่งอังกฤษนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนเรื่องนี้กันค่ะ ทุกคนเห็นจุดที่อยู่ในภาพใช่ไหมคะ จุดนะคะ ภาษาไทยนะเราเรียกว่าจุดค่ะ แต่ว่าภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกได้2แบบค่ะ เราไปดูข้างบนนะคะ ตัวข้างบนก่อน คำนั้นอ่านว่า full stop full stop full stop คำว่า full stop แปลว่าจุดนะคะ มันจะใช้ในภาษาอังกฤษแบบ British English ส่วนคำทางด้านซ้ายมือของคุณค่ะ คำนี้นะคะจะออกเสียงว่า period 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 นะคะ คำนี้ก็แปลว่าจุดเช่นกันค่ะ แต่จะใช้ใน American English นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คำว่าจุดเรียกได้2แบบ แบบแรกคือ full stop นะคะ ใช้ใน British English กับแบบที่2ก็คือ period นะคะ แปลว่าจุดเช่นกันนะคะ ใช้ใน American English นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรารู้แล้วนะคะ ทีนี้ทั้งสองอันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาดูนะคะ ในการที่เราจะมาใช้จุดเนี่ย เวลาที่เราเรียนนะเราจะต้องหลายคนคงเคยเจอปัญหา เวลาเขียนนะคะ เวลาเขียนไม่รู้ว่าจะไปจุดยังไงดีอะไปจุดตรงไหนดีไม่มั่นใจเลยนะคะ วันนี้มีคำตอบเลยนะคะ เอาล่ะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกันว่าเราจะใส่จุดยังไงนะคะ มีอยู่ 4 แบบค่ะ แบบแรกก่อนเลยนะคะ เริ่มจากบรรทัดบนก่อน ทุกคนดูบรรทัดที่ 1 นะ ฟังโค้ชนะคะ There is no place like home. There is no place like home แปลว่าอะไร ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้าน นี่เป็นหนึ่งประโยคค่ะ แล้วเราจะใส่จุดตรงท้ายเห็นไหมคะสีแดง เพราะฉะนั้นข้อแรกก็คือเราจะใส่จุดในการจบประโยคค่ะ There is no place like home. There is no place like home. ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านนะคะ เชื่อมั่นเหลือเกินว่าทุกคนซาบซึ้งกับคำนี้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านกันทุกวันเลยนะคะ เอาล่ะ แบบที่2ค่ะทุกคนดูนะ แบบที่2บรรทัดที่2ลงมานะคะ Open the window open the window แล้วก็จะมีจุดค่ะ แบบนี้นะคะ ประโยคนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นประโยคคำสั่งค่ะ แปลว่า เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่าง open the window แล้วก็จุด เพราะฉะนั้นแบบที่2ก็คือเราใช้จุดกับประโยคคำสั่งค่ะ open the window open the window คือให้เปิดหน้าต่างนะคะ แบบที่3ค่ะทุกคน แบบที่3นะคะ hi นะคะ hi ก็คือสวัสดีนะคะ เป็นคำทักทาย และเราก็ใส่จุดค่ะ เพราะฉะนั้นแบบที่3เราใช้จุดกับคำทักทายค่ะ เช่น hi นะคะ หรืออาจจะเป็น goodbye ก็ได้นะคะ goodbye ก็ได้นะคะ นี่คือแบบที่3 และแบบที่4ค่ะ แบบที่4นะคะ กระเถิบลงมาบรรทัดที่3นะคะ My birthday is in Jan. My birthday is in Jan แปลว่าวันเกิดของฉันค่ะ อยู่ในเดือนมกราคมนะคะ Jan นะคะ แล้วก็จุดเห็นไหมคะ เป็นตัวย่อค่ะ แบบที่ 4 เนี่ย เราใช้จุดกับตัวย่อ ซึ่งคำว่า Jan เนี่ยคำเต็มๆคือคำว่าอะไรคะทุกคน January นะคะ January คือมกราคมนั่นเอง สรุปกันหน่อยค่ะ ใครดูคลิปนี้ได้ประโยชน์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook คนไทยเก่งอังกฤษนะคะ หรือว่า YouTube Channel Actual Studio ค่ะ สรุปได้ไหมว่าวันนี้จุดเรียกว่าอะไรค่ะ แล้วใช้ยังไงบ้างนะคะ ติดตามเรียนไปด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ coachrapat คนไทยเก่งอังกฤษวันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าเนื้อหาวันนี้จะถูกใจทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนได้ประโยชน์ สวัสดีค่ะ